ครับอาหารเสริม สำหรับหน้าแล้งนะครับหญ้าอึด ป๋าก็ใส่ในคอกนี่ก็ใส่ ใส่ห้ำ มีห้ำนะครับยามนี่ มีห้ำแล้วก็มี อ่ามันหมักยีสต์นะครับ นะครับ แล้วก็อาหารข้น เอาใส่กันนะครับนี่ครับนี่ เพื่อสิให้ งัวกินเป็นอาหารเสริมยาม ยามแล้งครับอ่าหลังจากเกี่ยวข้าวเก็บเกี่ยวแล้ว มันก็สิแล้งครับบ้านทางเสลภูมิครับนี่ แม่พันธุ์ป๋าก็ใส่น้ำให้หลายจักหน่อยนะครับ ผสมด้วย สามดี ให้กินนะครับสำหรับ งัว แม่ลูกอ่อนครับ ผมก็ ผสม สามดี ให้นำ นะครับ นี่ครับ สามดี ผง ชนิดผงผงครับ สามดี นะครับนี่ครับ สามดี ให้กินน้ำครับเพื่อ น้ำนมหลายครับน้ำนมหลายหรือว่า เฮ็ดให้มดลูกดีนะครับมดลูกเขาอู้ อ่า ตั้งท้องไว้ ติดสัดไว้นะครับนะครับนี่น้องเพิ่งได้เดือนกว่าครับนี่เพิ่งคลอดได้เดือนกว่า วันที่สิบสอง อ่าเดือนพฤศจิกาครับ น้องได้เดือนกว่านี่ครับ ลูกของสาวซุปเปกนะครับ นี่ครับแม่เพิ่นก็กิน อาหารอยู่นี่ครับ นี่ครับมาเบิ่งครับนี่ แม่พันธุ์ ทั้งหลายนะครับใหญ่ตัวใหญ่นะครับนี่ นะครับ นี่ครับ อ่านะครับยามแล้งเฮ็ดจังได หญ้าบ่มีเลยครับแห้งแล้งแล้วครับแถว คอกป๋าโกนี่ก็แห้งแล้งเลยก็ให้กินตั้งแต่ อาหารเสริมไปกับฟางนะครับยามนี่ หญ้านี่บ่บ่แม่นบ่เน้นครับบ่มีครับ นี่ผู้นี้ก็สิคลอดลูกแล้ว นะมีพี่น้องขอแบ่งไปแล้วนี่ นะครับ เดี๋ยวคลอดทำคลอดให้เพิ่นแล้วจังสิเอาไปส่งเพิ่น เพราะว่าเพิ่นเนี่ย เลี้ยงใหม่ ย้านเฮ็ดคลอดบ่เป็นครับ แบ่งจากป๋าโกไปแล้วหันบ่ทันไปส่งเพิ่นว่าให้คลอดแล้วซะเกินจังเอาไปส่งเพิ่น เพิ่นเฮ็ดคลอดบ่เป็นก็เลยต้อง ถ้าทำคลอดให้เพิ่นก่อนแล้วจังสิเอาไปส่งเพิ่นครับเนาะ ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่ง อ่าการเลี้ยงเฮ็ดจังไดยามแล้งนี่ ก็เน้นหนักทางฟางนะครับแต่ว่าอาหารเสริมก็มีอาหารข้นนะครับเม็ดอาหารเม็ด แล้วก็ให้ห้ำ ให้ ให้ มันหมักยีสต์นำครับ นี่ครับป๋าโกเหลือบ่หลายเลยนะครับเหลืออ่าแม่พันธุ์อยู่สิบสองตัวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวนี้ นะครับจากสี่สิบ ห้าสิบก็เหลือสิบสองตัว นี่ครับวิธีการ นี่ป๋าโกก็สิเฮ็ดจังซี่นะครับ นะครับเอาผสมนี่มันสิมีมันหมักยีสต์นำเด้ครับนี่นี่มีมันหมักยีสต์นำ แล้วมีอาหารข้นแล้วก็ ห้ำครับเพราะว่า หน้าปีใหม่นี่นะครับ เพิ่นเกี่ยวข้าวใหม่ ห้ำก็สิหลายจักหน่อยเพราะว่าพี่น้อง ก็สิสีข้าวใหม่ครับก็เลยได้มีมีห้ำหลายจักหน่อยป๋าก็เลยเอามา แทนหญ้าพอดีช่วงนี้ก็ยากนำนำอัดฟางนำหยังครับบ่มีเวลาที่ที่ที่ไปเกี่ยวหญ้าหลายปานใดก็เลยต้องใส่อาหารเสริมพวกนี้นะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ อ่าช่วงนี้ก็ คันผู้ใดมีหญ้าก็บ่บ่แม่นว่าบ่ให้กินหญ้าให้กินหญ้าแล้วดีที่สุดครับประหยัด แต่ว่าป๋าบ่มีครับช่วงนี้ยากนำนี่หลังจากอ่า เดือน พุ่นละปีใหม่แล้วพุ่นละจังสิไปหา หาหญ้าครับทางบึงเกลือจังเอามาให้กินช่วงนี้ก็กิน อาหารสำเร็จไปก่อนนะครับเพราะว่าต้องไปอัดฟางภารกิจหลายครับ อ่าสำหรับพี่น้องที่ ติดตามป๋าโกเกษตรฟาร์มก็ขอบคุณนะครับเอาไปใส่คือป๋าโกก็ได้อาหาร ข้นนะครับผสมมันหมักยีส ผสมห้ำ นะครับนี่ครับผสมน้ำจักหน่อย เดี๋ยวก็ข้นเข้ากันนะครับอ่าสำหรับงัวน้อยก็กินดีครับนี่ น้อง ดาวเรืองก็อายุเดือนกว่าครับลูกของสาวซุปเปอร์เอ็กนี่ก็ กินแล้วครับกินดีแล้วนะครับนะครับ นี่นี่ครับบรรดา ลูกๆหลานๆก็ <laughs> พร้อมกินให้แม่เพิ่นกินน้ำจักหน่อยแม่เพิ่นกิน เพื่อสิให้น้ำนมหลายๆครับเอาคลิปนี้ขอบคุณครับที่ติดตามป๋าโกเกษตรฟาร์มครับขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ